ตอนนี้นะครับ หกเก้าแปด สตาร์ทที่หกเก้าแปดนะ สามหกสามแล้วก็หกเก้าแปด ขึ้นเป็นหกเก้าเก้าแล้วครับ โอเคเรากำลังจะเอาอาหารไปให้น้องหมาที่วัดม่อนนะจ๊ะ อืดขับขึ้นกันไปเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ วันนี้ วัน ศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคม สองห้าหกหกเวลาหนึ่งทุ่มหกนาทีนะครับ ลบไปหนึ่งนาทีก็เมื่อกี้ก็หนึ่งทุ่มห้านาทีเลขสวยเลขห้านะครับโอเค มาต่อกันเอามาวิดีโอนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกห้า นี่ครับเราเอาไส้กรอกอันนี้นะครับ กัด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  แล้วก็มาแบ่ง มากินกันแล้วนะครับบางตัว อ่ะสักนิดนึง โยนไป โอเคได้กินละ ค่อยๆมากันนะครับน้องค่อยๆมากันเดี๋ยวดูว่าจะมีหมาตัวเมียผอมมาหรือเปล่า เอ๊ะ คือตัวนี้ไหมตัวเมียผอม หมาจิ้งจอกไม่ใช่นี่ตัวผู้นะครับเดี๋ยวจะมีน้องตัวเมียผอมๆเป็นหมาจิ้งจอก หน้าหน้าเขาจะแหลมๆ อ่าให้ดูวิวก่อนนะครับ อ่า เราจะเริ่มให้ดูวิวกัน เป็นไงครับสวยไหมครับ ครบแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เราก็รอ ว่าน้องหมาตัวนั้นจะมาไหม อันนี้เอาเมื่อกี้เอาไส้กรอกบดให้น้องเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผอมแห้ง ที่บอกว่าเหมือนหมาป่านะครับ เนี่ยซี่โครงขึ้นเลยเห็นไหมครับ ต้องขุนน้องเยอะๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็ท้องก็ต้องให้สองตัว แต่ตัวดำชอบแย่งนะครับ ก็คือตัวดำตัวใหญ่เนาะ อ่ะทีนี้เรามีตัวนี้สุดท้าย โอ้ยสงสัยเดี๋ยวได้แวะมาอีก <laughs> โอ้ย ไอ้เจ็ดวันเดี๋ยวต้องมาละ ไม่มาไม่ได้ อ้าว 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 กิน กิน กินกันเต็มที่ไอ้หนู เออ ให้มันกินกัน ตัวนั้นไม่กินนะครับ เจ้าหมาป่าไม่กิน เอ๊ะ อันนี้เหรอ เอ๊ะหมาป่า โอ้ผอมซี่โครงขึ้นเลยเนี่ย หนูกินแย่งเขาไม่ทันใช่ไหมเออลูก เออ พี่เอาอาหารมาให้หนูกินนะลูก ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขนหนูจะร่วงเนาะ เนาะ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะครับ วันนี้พี่มาเอารถมาวอร์มน้ำมัน เออ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งหนูอีกลูก เออเออเออโอเค โอเค โอเค <laughs> โอ้ พวกนี้กินกันอร่อยเลยนะครับ สนุกสนานกินกันอร่อย พี่ดำเขาก็จะแรงเยอะหน่อย นะครับ พี่ดำเขาจะแบบว่าแย่งตัวอื่นกิน <laughs> อย่างน้อยก็กินไส้กรอกสองสามอันแล้วเนาะ ไม่ผอมแล้ว มีเนื้อแล้วลูก เออ แต่ก่อนซี่โครงขึ้นเลย อันนี้ขุนหนูไง เอาลูกชิ้นให้หนูกิน เอาไส้กรอกให้หนูกินนะลูก ใช่ไหมคะ เอ๊ะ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  อ่า ตัวนั้นนมห้อยนะครับ แสดงว่ามีลูก ก็ต้องให้นะครับ <coughs> หมามีลูกเขาจะค่อนข้างหิวนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็มาทำบุญให้น้องๆนะครับ น้องหมาด็อกด็อกน่ารักทุกตัว เออตอนนี้ก็ทำหน้าแบ๊วใช่ไหม อย่างนี้ถูกหวยจะมาเลี้ยง สร้างบ้านให้เลย ดีไหม ถ้าถูกหวยอะนะครับ คนเกิดปีหมาก็ต้องทำบุญกับหมานะครับ บุญก็จะขึ้นนะครับ อีแบวแบวทำตาแบวแบวอาลูละ จะไปแล้วนะ บ๊ายบายลูก กิ้วกิ้ว นี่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  เอ๋ว เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊ โอ้รอรอรอ เนาะเนาะเนาะหนูรอ เอ๊ะใครจะมาให้ข้าวเรานะ <laughs> เอ๊ะใครจะมาให้ข้าวเรานะ <laughs> เอ๊ะมาจนได้ นี่หมาพวกนี้ โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ bye bye ไปแล้วนะครับ จบการรีวิวครับ โอ้โห วิวกำลังสวยเลยครับ เราเราต้องเริ่มจากมุมนี้ก่อนใช่ไหม bye bye สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ จบการรีวิวครับผม วิวสวยมาก อุ๊ย ถุงหล่น <coughs> ยัดเข้าไปกัน จบการรีวิว bye bye ไปแล้วนะครับ โอเค ติ้งนิ่ง อ่าฮะเราวนนะครับ ให้ดูวิวสวยๆครับ โอ้โห เป็นไงครับ สวยไหมครับ ดูวิวสวยๆครับ ดูวิวสวยๆครับ โอ้โห ดูวิวรอบๆไปเลยครับ ดูวิวรอบๆกันไปเลยครับ โอ้โห อันนี้เรา <coughs> เอารถที่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มาวอร์มนะครับ เดือนหนึ่งผมจะวอร์มน้ำมัน ก็คือว่าหนึ่งครั้ง ก็เลยเอารถ ที่เราใช้สมัยเรียนนะครับ เอามาวอร์ม แล้ว เอ่อ เอามาวอร์มเดือนครึ่งครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอบหน้าก็คงจะมาเลย เอารถเขียวมาแทน โอเค นะครับ อันนี้ก็ให้ดูวิวต่อเนื่องเลย สวยๆกันไปเลย โอ้โห ตรงนู้นนะครับ สวยงาม อลามแท้ แลตะลึงเห็นไหม